Tap Mode นะครับ ใช้ในการ เจาะนำนะครับ หรือ ในการขันพวกสกรูหัวพังออกเนี่ยตัวนี้โหมดนี้จะใช้ได้งานได้ง่ายนะครับ เห็นไหม เขาจะ หมุนเป็นจังหวะลักษณะแบบนี้นะครับ อุปกรณ์ในกล่องนะครับมีมาให้ครบเลยพร้อมใช้งานนะครับในเซตนี้นะ ตัวนี้จะเป็น OCID แปดสองสอง ยู นะครับ เป็นตัวที่อัปเกรดจากรุ่น แปดสองสอง นะครับ นี่ครับในกล่องก็จะเป็นเซตพร้อมใช้งานนะครับ แบตเตอรี่ขนาด สอง มิลลิแอมป์ มีมาให้ หนึ่ง ก้อนเสียบใช้งานได้เลย ตัวนี้มีการปรับในส่วนของโหมดการทำงานก็คือความเร็วรอบต่ำนะครับ ตัวนี้สามารถใช้งานได้ดีนะครับ บางหน้างานเราไม่ต้องการความเร็วรอบสูง หรือว่าเริ่มต้นด้วยความเร็วรอบที่สูงนะครับ มันจะทำให้การเจาะหรือว่าขันสกรูเนี่ยได้ยากนะ แต่ตัวนี้นะครับจะเห็นว่าเห็นไหมครับ ปรับตามแรงมือกดของเราได้เลย ดูนะ นี่นะครับ อย่างเช่นยิงสกรู ยึดฝ้าอะไรแบบนี้นะครับ เราก็กดน้อยๆแบบนี้เพื่อให้มันเริ่มเจาะหรือว่าเริ่มยิงสกรูเข้าไปก่อนแล้วก็ค่อยกด แบบนี้นะครับ อีกโหมดหนึ่งเป็นโหมดที่เรียกว่า tap mode นะครับ ใช้ในการ เจาะนำนะครับ หรือ ในการขันพวกสกรูหัวพังออกเนี่ย ตัวนี้โหมดนี้จะใช้ได้งานได้ง่ายนะครับ เห็นไหม เขาจะ หมุนเป็นจังหวะลักษณะแบบนี้นะครับ จะหมุนออกก็ทำได้เหมือนกันเห็นไหม นี่ครับ อันนี้เป็นลักษณะของโหมดที่เขาเพิ่มมาสำหรับตัว แปดสองสอง ยู ตัวนี้นะครับ